สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ไหมก็ทำงานตามเคย ตัดขากางเกงให้สั้นนะคะ ขากางเกงลูกค้าเอามาให้ตัดให้สั้นเนาะ แรกๆเลยเราก็วัดไซส์ที่เราจะให้ความยาวของขานะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ปักหมุดไว้ แล้วก็เอาไปเย็บด้วยตีนผีใส่ซิปนะคะ ตีนผีข้างเดียวอพอเย็บเสร็จแล้วเราก็เจียนนะคะ เจียนเสร็จแล้วเราก็เอา
ค่ะ
ติดกันเสร็จแล้ว
กันนะคะพี่ไหมทำงาน
ทีนี้เราก็จะเอาไปโพงนะคะ ไปโพงกันลุ่ยเนาะ
ทำงานทำการ
โพงกันลุ่ย ไว้เสร็จแล้วพอเย็บติดกันเสร็จแล้ว
พี่มาร์กก็มาแล้ว
ก็สิเอามาล้มตะเข็บด้วยจ้ะ
ส่งเอไอมาแล้ว อีกไม่นานหลายวันนะคะ
จะเอามาล้มตะเข็บ ให้มันสวยๆอย่างมืออาชีพเนาะ
ก็มา เรื่อยๆงานประจำ
ออกมามันก็ได้สวยๆ
ค่ะ
แล้วก็แฮมลายเฮาก็บ่เอาทิ่มนะจ้ะ แฮมลายของจีน กางเกงจีนเนี่ย
แล้วที่เรามีงานประจำทำ
ถ้าทำอย่าง professional เขาต้อง
ใช่ไหมเพื่อน
เก็บไว้นะคะ เขาไม่ตัดทิ้งนะ
ๆวันนี้ก็วันเสาร์
เออ เขาไม่ตัดทิ้งออกมามันจะสวยอย่างมืออาชีพค่ะ
สิง เพื่อนเที่ยงเนาะ
อย่างกางเกงลีวายกางเกงแรงเรอหรือกางเกงที่ราคาเป็นพันขึ้นนะคะ
นั่งทำงานตามเคย เย็บ
เขาสิเฮ็ดแบบนี้ละจ้ะ เวลา
อย่าง
เวลาขามันยาวเกินนะ
ลูกค้าเขาเอามาตัดขาให้มันสั้นนะคะ
เขา นี่ค่ะ เสร็จแล้วมันก็สิออกมาเหมือนของจริงค่ะ